มา น้ำแรงๆครับน้ำแรงๆท่อออกสองนิ้ว ท่อออกสองนิ้วหย่อนยี่สิบสี่เมตรน้ำแรงๆ มูลเลอร์ สามร้อยสิบวัตต์สี่แผง ปั๊มเป็นของ โจได น้ำแรงๆครับ ตอนนี้เป็นแดดแดดเบา แดดเบาน้ำก็จะค่อย ตามแดดนะครับ ตามแดดเลย แดดเบา นี่แดดเบา แดดมาแดดเบานะครับเห็นว่าน้ำกระเพื่อม ตามจังหวะเลยอันนี้แดดหายไปแล้วครับ แต่น้ำยังไหลอยู่ แดดหายไปแล้ว แดดเริ่มกลับมานิดหน่อย มาครึ่งท่อ แดดเริ่มกลับมาแล้วครับ น้ำมาแล้ว เต็มท่อ เต็มท่อเลยครับพุ่งๆกันเลย น้ำแรงน้ำค่อยตามแดดเลยครับ แดดแรงน้ำแรงแดดเบาน้ำเบา